คดีความนี้เป็นคดีความ ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นคดีความเรื่องของ ผิดพรบตลาดหลักทรัพย์ เป็นเรื่องของการเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไปค้ำประกัน อีกบริษัทหนึ่ง คดีนี้ ได้มีการดำเนินคดีมาสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนกระทั่งถึงวันนี้ ในการต่อสู้คดีนั้น ผมปฏิเสธที่จะต่อสู้คดี ผมยอมรับผิด ผมจะไม่พูดเบื้องหลังว่าใครเป็นคนทำกันแล้วกัน เอาเป็นว่า ผมยอมรับในกระบวนการยุติธรรมของไทย วันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ชัดเจน ว่าผมพร้อมจะเดิน เข้าศาล ผมโดนลงโทษเนี่ยทั้งหมดเบ็ดเสร็จแปดสิบสี่ปี แปดสิบสี่ปี ฮะแปดสิบห้าปี แล้วในที่สุดก็ลดเหลือยี่สิบปีก็เพราะว่าในกฎหมายไม่ให้เกินยี่สิบปี ผมใช้สิทธิ์ของผมในการอุทธรณ์ เพื่อขอความเมตตาต่อศาลว่า คดีความผมไม่ใช่คดีความค้ายาเสพติด หรือไม่ใช่คดีความของการปล้นสะดม ฆ่าผู้คน เป็นคดีที่ผิดพระราชบัญญัติตลาดหลักทรัพย์ นะฮะ แล้วก็ไม่มี โจทก์ร่วม ประเด็นสำคัญสำหรับผมก็คือว่า ผมได้พิสูจน์ให้สังคมไทยเห็น ว่า ผมยอมรับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ระหว่างที่ผมฟังคำพิพากษานั้น ผมอดไม่ได้ที่จะขำ ผมขำตรงที่ว่า โดนตรงโน้นโดนตรงนี้ผมนึกในใจว่าเอ๊ะเอาให้ถึงร้อยปีเลยดีไหม ผมเป็นเพียงแต่ขำอย่างเดียวเท่านั้นเอง ว่าผมผิดพรบตลาดหลักทรัพย์ผมโดนไปแปดสิบปี ทั้งทั้งที่ ผมไม่ใช่คนที่ค้ายาเสพติด หรือไม่ได้ไป เผาบ้านเผาเมืองใคร แต่ไม่เป็นไร ในฐานะที่ผมรับสารภาพก่อนการสืบคดีสิ้นสุด ศาลสถิตยุติธรรมมี มีมีมติที่จะพิพากษาผมอย่างไรผมก็ยอมรับในคำพิพากษานั้น ไม่ตัดพ้อต่อว่า เพราะผมต้องการทำให้ผมเนี่ยเป็นตัวอย่าง ให้เห็น ว่าเมื่อผิดต้องยอมรับผิด และเมื่อต้องคดีศาลพิพากษามาจะอย่างไรก็ตามที่ศาลพิพากษามาจะยอมรับหมดทุกเรื่อง ไม่มีข้อแม้ ไม่เคยที่จะต้องมา ประท้วงศาลว่าศาลไทยไม่ยุติธรรมไม่เคยที่จะมาตั้งกลุ่มชุมนุมติดป้าย ด่าศาลผมเป็นคนที่เคารพศาลไทยมาตั้งแต่ต้น มาศาลผมก็มาผมไม่เคยหนีศาล ไม่เคยเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะผมต้องการ ทำตัวอย่างหลักนิติรัฐให้คนเห็น ว่าถ้าคนยอมรับหลักนิติรัฐแล้วทุกอย่างแก้ปัญหาได้ เพราะว่าคดีผมยังมีอุทธรณ์และฎีกาต่อ และผมก็เชื่อว่าในการอุทธรณ์ของผมนั้น จะมีผล ที่ดีขึ้น หรือเลวลงหรือเท่าเดิม ผมก็ยอมรับ ถ้าผมไม่พอใจผลของศาลอุทธรณ์ผมก็จะฎีกาต่อไป ในที่สุดศาลฎีกามีผลอย่างไรก็ตาม ผมจะยืดตัวเชิดหน้ายอมรับคำพิพากษาของศาล อย่างไม่ยี่หระ และยอมรับไปทุกกรณี วันนี้ผมออกมาแถลงข่าวเพื่อให้ทราบว่า ผมเคารพในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ผมไม่เคยตีโพยตีพาย ไม่ว่าผมจะโดนคดีกี่คดี โดนสั่งจำคุกมาแล้วกี่คดีผมไม่เคยตีโพยตีพายผมถือว่า นี่คือที่พึ่งสุดท้ายของประเทศ แล้วถ้ากระบวนการยุติธรรม ซึ่งคนไทยจะต้องพึ่ง แล้วคนไทยไม่เคารพในกระบวนการยุติธรรม ประเทศชาติไปไหนไม่รอด ในขณะเดียวกัน กระบวนการยุติธรรมก็ต้องมี คนในกระบวนการยุติธรรม ที่ต้องพร้อมที่จะให้ความยุติธรรมอย่างยุติธรรมจริงๆด้วยความเมตตาธรรม นะครับผมมี เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ